เอ๊ นานมากเลย อุ๊ย นาฬิกาก็ไม่มี นาฬิกาอยู่นี่ คือตอนนี้รอน้องชายอยู่ค่ะคุณผู้ชม เขาบอกว่าเขาจะไปเปลี่ยนชุดไง คือกลับบ้านมาแล้วก็อยากจะเปลี่ยนแบบแต่งตัวสบายๆอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยกำลังรอน้องอยู่ว่า เออ กลับถึงบ้านแล้วน้องแต่งตัวแบบยังไงทำไมยังไม่มาเลย
มาแล้วมาแล้วขี้บ่นเหลือเกิน
เดี๋ยวนะ เมื่อกี้ ออกไปคาเฟ่แต่งตัวยังไม่ขนาดนี้เลย นี่เลย นี่กลับมาบ้าน แต่งตัวทำไมขนาดนี้
ก็ ให้เกียรติไงบ้านของเรา
อ๋อให้เกียรติบ้าน
ให้เกียรติบ้านในเมื่อแบบ
ให้เกียรติแม่ทัพปวกต่างๆที่อยู่ในบ้าน
คือไหนๆมาที่บ้านทั้งทีให้คุณผู้ชมได้รู้ว่าเอ้ยเราอ่ะพร้อมต้อนรับแขกนะ
เอาแล้วนี่คืออะไร
นี่ไงก็คราวที่แล้วที่บอกว่าเอามาอันนี้มันเล็กไป
อ๋อใช่บอกว่า ใช่ก็เธอบอกว่า เอฟ ซี ฝากมาแต่คือแค่นี้เราจะไปกินพอได้ยังไง
เดี๋ยว เขาบอกว่า เอฟ ซี คนนี้บอกว่าแบบเอ้ยเดี๋ยวคุณลิตาเนี่ยเขาจะกินไม่อิ่มก็เลยทำมาเพิ่มอีกปิ่นโตหนึ่ง
อ๋อ อ่า อ่ะพูดขนาดนี้ไหนบอกสิ เอฟ ซี ที่พูดถึงอยู่คือใคร
<laughs> ยังไม่บอกดีกว่าเขาเตรียมทุกอย่างมาแบบโอ้ยเซตใหญ่เลยเพื่อขวัญใจของเขาเดี๋ยวไปรู้กันว่าเป็นใคร
เขาไม่ได้เตรียม เตรียมเขาไม่ได้เตรียมเฉพาะลีด้วยนะเขาเตรียมให้ทีมงานทุกคนให้มาซื้อของของเขาด้วย <laughs> เอออ่ะงั้นเดี๋ยวไปดูกันว่ากับข้าวจะเป็นอะไรก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยเปิดตัวแฟนคลับเรา
คือตอนนี้ไม่ได้กลัวพี่ลิจะไม่อิ่มกลัวเขาทำมาเยอะแยะเกิน
อ่ะ <laughs> เธอเขาขับรถอะไรมาเธอเธอเจอยัง
รถผมนี่แหละไป
<laughs> กลับมาแล้ว
มา จัดเรียงมาเต็มโต๊ะแบบนี้นะครับผมสำหรับ เอฟ ซี คุณลิตา
ประทับใจอยู่นะส่องปินโตแกะมาได้เยอะขนาดนี้เธอมันไม่ได้ทำกันง่ายๆ คือแค่นั่งอยู่ตรงนี้เรารู้เลยว่าแบบเรากำลังอยู่
อัดแน่น
Southern of Thailand
อ๋ออยู่ภาคใต้
ภาคใต้เลยใต้จริงใต้จังคืออยากกินคั่วกลิ้งมีทั้งแบบหมูสับหรืออยากจะกินหมูชิ้น
มีหมดนะครับผมแล้วก็แกงไตปลาก็ต้องมา
เออ โอ้โหแล้วอันนี้คืออะไรอ่ะ
แกงเหลืองอันนี้เป็นแกงเหลืองไข่ปลา
โอ
นะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นแกงกะทิหน่อไม้หมูสามชั้น
้ โห
แล้วก็อันนู้นจะเป็นแกงมัสมั่นแกงแก้วตาหอมยี่หร่ารสร้อนแรง
อันนี้คือ เป็น เนื้อน่องลาย
เป็นเนื้อน่องลายนะครับ
เออ
แล้วก็จะมีพริกแกงต่างๆที่สามารถนำมารังสรรค์เมนูพวกนี้ได้อีก
จริงป้า
ใช่แต่ก่อนอื่นอยากให้ลองเริ่มชิม
อลังการมาก ลองเริ่มชิมก่อนเลยคุณผู้ชม
ในส่วนของเมนูก่อน
หมูสับคั่วกลิ้งแล้วคุณผู้ชมแบบเวลาซื้อไปที่อยู่ที่บ้านใช่ปะคือต้มไข่ต้มแล้วก็กินกับข้าวสวยร้อนๆ
คั่วกลิ้งหมูสับ ต้มไข่ดาวไข่เจียว
เอ้มันเลิศนะแม่ อร่อยมากมันจะมีเครื่องสมุนไพรสับมาหยาบๆด้วยแล้วเวลาเคี้ยวเข้าไปเนี่ยนอกจากหมูสับปุ๊บเนี่ยมันก็จะได้แบบความสมุนไพรเล็กๆแล้วไม่เผ็ดมากแต่หอม
แต่ถ้าใครชอบติดมันนะอันนี้ดี
อันนี้เขาใช้หมูอะไรอ่ะ
หมูสามชั้นแต่เขาจะเลาะเอาหนังออกเพราะมันจะได้ความแบบชุ่มฉ่ำอย่างเงี้ยแล้วเครื่องพริกแกงเขาวัตถุดิบดีมาก
ทำไมเธอรู้เยอะจังเลยอ่ะ
อ้าวก็ผมศึกษาศึกษา
ศึกษาเหรอ อ๋อศึกษามา
ศึกษามาอย่างดี
อุ้ยคั่วกลิ้งอร่อยมากเลยอ่ะ อันนี้คืออะไรอันนี้คืออะไร
อันนี้คือแกงกะทิหมูหน่อไม้
หน่อไม้เป็นหน่อไม้สด
หน่อไม้สดหรือดองตามฤดูแต่อันนี้จะเป็นหน่อไม้ดองเพราะว่าช่วงนี้เป็นฤดูแล้ง
ฤดูแล้ง
ฤดูแล้งหน่อไม้สดก็อาจจะหมดไปก็จะจะต้องเป็นการดองเก็บไว้
อุ้ยคุณผู้ชมอ่อนกรุบอยู่นะเธออ่อนกรุบอ่อนกรุบ
ออนกรุ๊ป
อืมอร่อยมาก
กะทิสดคั้นเอง
คือคั้นเองด้วย
ไม่ใช้กะทิกล่องบ้านนี้
ทำไมอันกะทิเองเลยเหรอ
เขาปลูกมะพร้าวเอง
ปรุง
เป็น เป็นมะพร้าวน้ำหอมด้วยกะทิจากมะพร้าวน้ำหอม
เดี๋ยว อร่อยมากรสชาติของแกงกะทิเขาอะค่ะมันไม่ข้นเหมือนจากภาคกลางแต่อันเนี้ยมันจะ light กว่ามันเบากว่าแต่รสชาติคือเค็มเผ็ดหน่อไม้คือมีกลิ่นดองเล็กๆกรอบมาก นี่อากินกับหมูซะหน่อย นี่จ้ะ นี่ราดลงไปบนข้าวนี้
คือเชฟคนเนี้ย
อ่าเชฟคนนี้ทำไม
เขาจะมีเครื่องปรุงแค่เกลือเป็นหลัก
จริงเหรอใช้แค่เกลืออร่อยอย่างนี้เลยเหรอ
เป็นหลัก มัสมั่น
มันสมัน
เป็นแกงมัสมั่นเนื้อน่องลายนะครับผม
เนื้อน่องลาย โห เนื้อชิ้นใหญ่มากเธออุ้ยเนี่ยถั่วลิสงนะ
มาเป็นน่องแบบนี้
มันต้องมีนะมัสมั่นมาแบบถั่วลิสงมาเป็นแบบ
ว้าว
ชิ้นๆให้ได้เคี้ยว คุณผู้ชมค่ะบอกก่อนว่าถ้าจะรับที่ร้านเขาจะใส่กระปุกแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นเครื่องแกงหรือว่าตัวอาหารสามารถเข้าไมโครเวฟได้เลยแต่ถ้าใช้การขนส่งก็จะใส่เป็นถุงซีลแบบนี้นะคะถุงละสองร้อยกรัมหรือถ้าใครอยากสั่งเป็นกิโลก็ได้เลย
ถูกต้อง สั่งเป็นกิโลห้าร้อยกรัมหนึ่งกิโลก็ได้เหมือนกันนะครับผม
อ่าสั่งได้สั่งได้ก็บอกได้แล้วที่สำคัญกว่านั้นแกงเหลืองไข่ปลานี้เขาจะมีปลาทอดอยู่ด้านบน
แยกไปให้
เลือกได้
อันนี้จะเป็นปลากระพง
ปลากระพงหรือปลาดุกก็ได้ถูกไหมคะ
ปลากระพงหรือหรือปลาดุกก็ได้
เนี่ยเราปลาเลือกได้หมดเลยคุณผู้ชมคืออย่างปลาทอดอะค่ะเขาจะแพ็คแยกมาแบบนี้คุณผู้ชมแล้วก็อะเวลามาพร้อมกับแกงคุณผู้ชมก็อุ่นแยกแล้วก็ใส่
ไข่ปลา
บนเข้าไปด้านบน
ถูกต้องแกร่งเรื่องนี้
ปลาเลือกได้หลายปลาเลยเหรอแล้วที่แล้วที่บ้านมีปลาอะไรบ้างอะ
มีหลายปลา ปลาบึกก็มี
ปลาบึก
ปลาสลิดก็มีมีหลายปลาเลย
ปลาบึกก็มีเออคุณผู้ชมสุดยอดคือกินแล้วว่าอร่อยมากแล้วถึงเครื่องมากแล้วที่สำคัญคือไม่มีผงชูรสแต่ ตอนนี้อยากรู้แล้วว่าเชฟคนนั้นคือใครฉันกินไปแล้วสามอย่างแล้วฉันรู้สึกว่ารสชาตินี้คุ้นเคยมากจริงๆคุ้นเคยมากฉันอยากรู้ว่าเขาคือใคร
คุ้นเคยเหรอ อยากรู้ว่าเขาคือใคร
ค่ะ
ไปชมกันเลยครับ
สวัสดีครับน้องลิตาครับผมเองครับผม เอฟ ซี น้องลิตานะครับไม่ทราบวันนี้อาหารถูกปากไหม นะครับทุกเมนูทราบมาว่าน้องลิตา ชอบทานอาหารใต้วันนี้ผมก็เลยจัดเต็มมาให้ทุกเมนูเลยครับทานนี้นะครับพริกแกงนี่ผมเป็นคนผสมเองตามเองนะครับรับรองได้เลยว่าไม่ว่าใครเอาไปทำก็อร่อยเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวผมจะฝากพริกแกงนะครับไปกับทีมงานนะครับสุดท้ายนะครับผมขอฝากร้านลุงแดงพริกแกงไทยไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยนะครับผม
ว้า รับปากค่ะเราไว้ในอ้อมใจ
เอฟ ซีคุณลิตา
เอฟ ซี จริงๆคุณผู้ชมแล้วคือลิอะรู้จักกับคุณพ่อ คือไม่ได้แนะนำตัวเลยนะ แต่ไปสั่งคั่วกลิ้งพ่อเขากินจริง แล้วพ่อก็ inbox มาในรายการจริงโดยที่ลูกเขายังไม่รู้เลยว่า คุณพ่อ inbox มา
ไม่ว่าจะเป็นแกงภาคกลางหรือว่าจะเป็นแกงภาคใต้เขามีหมดเลยนะครับอ่ะอย่างเช่นสมมติเป็นพริกแกงมัสมั่นเนี่ยก็จะมีทั้งมัสมั่นแบบภาคกลางแล้วก็มัสมั่นแบบภาคใต้เขียวหวานกลางเขียวหวานใต้คุณ
แกงกลางหรือแกงใต้เนาะ อืม อ่า อ่า อ๋อ แล้วรสชาติเหมือนกันกับที่ทำ
รรสชาติจะอร่อยเลยเพราะว่าพริกแกงดี
เออพริกแกงดีจริงๆคุณผู้ชมฝากไว้ในอ้อมใจนะคะ แต่ถ้าใครอยากแบบทานแบบสำเร็จรูปแบบนี้สั่งได้เช่นเดียวกันของดีไม่มีผงชูรส
ถูกต้องครับผม
ดีจนลูกชายเครียดแล้วตอนเนี้ย
<laughs> ทำไม
ไม่กล้าบอกราคาแล้วบอกพ่อด้วย <laughs> พ่อขายราคาแบบขายเอาสังคมแหละตอนเนี้ย
ใครที่อยากกินอาหารใต้ในแบบฉบับใต้แท้ๆ ต้องห้ามพลาดกับร้านลุงแดงพริกแกงไทย ซึ่งจุดเด่นของที่ร้านอยู่ที่อาหารรสชาติจัดจ้านถึงเครื่องถึงใจ อีกทั้งทางร้านยังใช้พริกแกงที่ทำขึ้นมาเอง เมนูที่ต้องห้ามพลาด ไม่ว่าจะเป็นคั่วกลิ้ง แกงกะทิหมูหน่อไม้ แกงเหลืองไข่ปลาสลิด แกงไตปลา และแกงมัสมั่นเนื้อ ซึ่งถ้าใครดูแล้วหิวก็สั่งตามมากินกันได้เลย เพราะชีพจรลงพุงการันตีแล้วว่า ร้านนี้
อร่อยมาก
ใครอยากสั่งนะครับผมก็สั่งกับลุงแดงโดยตรงได้เลยนะครับผมที่เบอร์
จ้ะ
ศูนย์ เก้า หก สี่ ห้า สาม ศูนย์ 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 แปด หรือว่า add ไลน์เบอร์เดียวกันนี้นะครับ
อืม
ศูนย์ เก้า หก สี่ ห้า สาม ศูนย์ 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 แปด หน้าร้านเนี่ยจริงๆลุงแดงจะอยู่ที่จังหวัดชัยภูมิอำเภอเทพสถิตนะครับผมใครที่อยู่แถวนั้นละแวกนั้นแวะไปหาลุงแดงได้
ค่ะ อ่ะ <laughs> เออ เอาแวะไปได้คือที่
ไปสั่งไปซื้อแต่ว่าโทรไปจองก่อนก็ดี
ที่บ้านจะมีพริกแกงอ่ะอยู่ตลอดอยู่แล้วมาสั่งได้เลยนะคะ
ถูกต้อง
แต่อาหารเนี่ยก็ต้องรอดูเป็นรอบๆด้วย
ถูกต้องนะครับผมก็สั่งกันมาเยอะๆนะ
อืมอืม เออฝากด้วยนะคะ ลุงแดงพริกแกงไทยนะคะเลิศ
ครับผมวันนี้อิ่มอร่อยกันทั้งเป็นร้านที่ออกไปทานด้านนอก outdoor
ใช่ก็ไปปทุมไปใกล้ๆบ้านเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็มีเขาเรียกว่ามุมถ่ายรูปเยอะอาหารก็เป็นสไตล์ homemade สองพี่น้องทำเอง แล้วก็จะมีเค้กด้วยนะคะ ยังไงฝากด้วยกับร้านนิทานคาเฟ่เออ
ใช่อ่ะ
แล้วก็มาต่อกันกับร้านนี้อบอุ่นเหมือนกันครอบครัวเหมือนกัน
ครอบครัวนะครับผมทำจากบ้านส่งตรงถึงมือคุณนะครับผมกับร้านลุงแดงพริกแกงไทยนั่นเองครับผม
อ่า อ่ะถูกต้องค่ะ วันนี้ขอให้คุณผู้ชมอยู่กันแบบได้ทานของอร่อยแบบมีความสุขนะคะ ใครนึกอะไรไม่ออกก็ตามชีพจรลงพุงไปนั่นแหละ
วันนี้หมดเวลาแล้วกับชีพจรลงพุงลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้จะเป็นปลากระพงมีทุกปลาเลยนะครับ
พูดแล้วลูกน้ำตาไหลแล้วนะ
เพราะว่า บางปลาเลี้ยงเองด้วย
เธอ คนเราทุกคนน่ะมีเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เราจะปลูกต้นไม้อะปลูกมะพร้าว เอาลงมาคั้นกะทิทำอาหารแล้วเลี้ยงปลาด้วยเหรอ
ผมก็อยากถามเขาแบบนี้เหมือนกัน
AMARINTV.